เล่นอะไรดีวะเพื่อน ผมเบื่อว่ะ
นั่นน่ะสิอ่ะแล้วบอกไปลงแรงอะไรครับเนี่ย
มันเบื่อแล้วอ่ะ เกมฟรีหาเกมราคาแบบถูกๆซื้อสองคนได้ดีกว่าราคาสัก50กว่าบาทอ่ะ51 บาทไม่เกินเนี้ยผมซื้อได้เลยผมมีอยู่102 บาท
กูบีแบรง อ่ะ ตัวใหญ่มันก็สิ
เองมีใน Steam อยู่กี่บาทตอนเนี้ย
ก็ไม่รู้ว่ะ มีเหรอ ตัวหนึ่ง มีทั้งหมด11 บาท
เออโอนตังค์ให้กันไม่ได้นี่วะ45 บาทหาเกมมาไหนดีวะที่น่าเล่นอ่ะ น่าเล่นและถูกอ่ะเอ้ยเกมเหี้ยอะไรเนี่ย14 บาท ไม่เอาเดี๋ยว Counter Strike Global Offensive ไม่เอา ส่วนมากเกมดีๆมักราคาจะ99 บาททั้งนั้นเลยอะ
กูมีแบรง อ่ะตัวใหญ่มึกสกา กูมีเลยลิปสติกจูบชินะ
เดี๋ยวเล่นด้วยแป๊บนึงเข้าเกมแป๊บ
อะไรของเองวะ นี่ผมก็งงไปหมดแล้ว1.4ไปเลยจ้ะ โอ้ยนี่มัน5 1.5 1.5ไม่ใช่5
รอแป๊บนึง เชิญมาเลย
เล่นยังไงอะ
เล่นอย่างนี้
ยังไงอย่างเงี้ย
อย่างนี้ แรงอ่ะแรงแรง ทำให้ฉันได้รู้ว่ารักเป็นยังไง
กูไปแบง อา
มีรอยลิปสติกอยู่ที่หน้า so เธอ แบบ บาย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  อีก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  อีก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 
เอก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 
เฮ้ย ไอบีอ่ะ ไอวีว่ะไอวีกับวีว่ะ5กับ4ว่ะแล้วถ้าผมลงเฮ้ยถ้าผมตกไอ้นี้ผมก็อยู่ไอ้นู้นเลยดิอยู่บอลเลยผมก็เล่นกับวิงไม่ได้แล้ว
อย่าให้มันตกดิ
นั่นไงตกเลยเป็นไงล่ะมิโอ
<laughs> ดังปรึกเลยได้ยินนะ
หล่นเลย รอดไปนะใส่เคสกันกระแทกไว้อยู่
เล่นกับผมไม่ได้แล้วตกแล้วเล่นกับผมไม่ได้แล้ว
แต่มันก็ไม่ เออ ปึกอ่ะพูดดิ
ปึ๊ก
เออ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 
โหด่านตกแล้วอม
อะไรอ่ะ
ด่าน
แบบอะไรวิเชนดี
เรียกด่านมาก็ตกแล้วอ่ะ
วิเชนดีอ่ะ
เฮ้ยก็ดูเอาเราดูเลย เชี่ย เราต้อง save แบบโอ้โหอย่าให้มันเห็นอะไรเลยอะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
แล้วแบบอย่าให้มันเห็นเลย save แบบ
อะไรนี่
save แบบ save เลยอะ
save แบบ save bye bye ทำให้รู้ว่ารักเป็นยังไงเขาจะปิดกล้องเลย ไม่เปิดเลย เออลืมไปอาบน้ำ เหี้ยลืมได้ไงวะลืมจะไปอาบน้ำ
เออผมลืมอาบน้ำผมลืมอาบน้ำ ผมลืมอาบน้ำแฮมวัดีฟรานแฮมเฉยแฮมแฮม แฮมไอ้แฮมไอ้แฮม เราต้องลงตรงนี้แล้วว่ะ กูไปแปรง
Rồi, có gặp con số 1 nè.
Alo.
Thì mới mới bắn mày trận này phải không?
Rồi.
ขออนุญาตปิดไลฟ์ก่อนนะครับ เมื่อกี้ ภาพแตกมั่วหมดเลย
Có duyên quá hết trận bắn chung đi. Phải không?
Không được. Ô, bán rồi.
บิดมอเตอร์ไซค์หรือไงวะบังบัง
Vậy là qua đây luôn á.
โหตีหนึ่งมีโอเบียงเบียงเบียงตีหนึ่งตีหนึ่ง
เฮ้ยตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ผมลงเลยอ่ะ เบอร์สามลงกับผมอ่ะ
สามตัว
Mà
ว่าแย่แล้ว
Rồi.
สามตัว
ช่วงไม่ไหนวะนะเออเองเบี่ยงเลยเพราะว่าแต่ถ้าเองตกอะเองเล่นกับผมไม่ได้ ผมตกอะไม่เป็นไรเว้ย พร้อมวะ ถ้ามันพร้อมมาหนาไอ้พวกนั้นอะ ไอคนฝั่งเราฝั่งนี้ก็
พร้อม
Game rác quá luôn.
พร้อมแล้วนะ
ไม่ได้เล่นวาโลแลนด์ไอ้สัส
ที่มันมีนี่วะ อุ๊ย กำลังบอกเลยนี่มันมีน้ำใจจะไม่ยิงกู
Có team bên ông à?
เออก็ทีมมันก็ทีมมันเอาอ่ะเออก็ทีมมันเอาอ่ะ
เออจะพูดว่าตีนแล้วเมื่อกี้ได้ยินอยู่
ก็ทีมมันเอาอ่ะทีมมันเอาอ่ะมันบอกงี้
เมื่อกี้จะได้
Không chứ không.
<laughs> พี่ เป็นน้องมึง คนไหนคนไหนอยู่ไหน
ระวังระวังระวังไม่รีบไม่รีบนะ เอ็งอยู่ใกล้กับผมอีก <laughs> เอ็งอยู่ใกล้ศัตรูกับกูอีก <laughs> กูมีแบง โอ้ยอันนี้ดีสองอันแต่ไม่ได้เก็บมาหนึ่งเป่าเต็ม ได้มานี้เดียว
โอ้โห ไม่เห็นแม่ง
Hello.
โอ้แรงเพื่อนกูตก แย่
ไม่เห็น
Ta chơi nè. Ai nhận chứ giá.
Nó đồ quá chưa có đi tốt bắn đồ sợ mù mắt.
กูมีแบง
ปืนแม่งก็ดีเหลือเกินให้กู M16 อ่ะพี่
เฮ้ยเอาวะ เคติวมาวะ เล่นไฟเอ็มเป้าเล่นไฟเอ็มเป้าติวเล่นเป้าเล่นเป้าเล่นเป้า
Quay ơi. Đầm lúc cán đó.
เออดับลูกแกง
ดำลูกแก๊งเหี้ยอะไรเนี่ย
กูมากับแกงกู
มันจะบอกว่าดำทุกแก๊งนะล่ะ
ดำดำทุกแกง
กูมีรอยลิปสติก
ไม่ได้เอามาปะ
ตายแล้ว
Bắn đi đó hơi di chuyển không?
เธอทีลืม
Không.
เฮ้ยมันหนีเฮ้ย
ไหนวะติว
เฮ้ย
ผมไม่อ่อย live stream อยู่ เออก็ว่าอยู่ ปานมาติวมาไหนวะแม่งเอ้ยไม่มีใน Discord
ไม่เห็นมีใครสักคนเลยอะ
เออ วักดูที่เองอ๋อไอ้เหี้ยขึ้นสีม่วงซะแล้ว เปิดโหมด stream
โอ้ยเราสามก็บอก <laughs> เฮ้ยนี่มันฟูดีว่ะ
Nó có bộ hiểu rồi.
Đã có đèn rồi, đã có đèn không hả?
Rồi rồi.
เดี๋ยวไปฝากเพื่อน นายแรงยังไม่ตก
เดี๋ยวมา
Đâu tiêu hết rồi.
อาบน้ำอ่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล
อะไร
ฮัลโหล
อะไร
Bắn bạn tao xong đi, cái địt cò mẹ tụi mày.
Rồi tính rồi đó.
ฮัลโหลเดี๋ยวผมไปอาบน้ำก่อนนะมิโอ
อ่า
Có xe nhưng mà sợ tụi nó lên đem xe chứ.
เดี๋ยวผม ไปอาบน้ำก่อนนะ
อ่า
ฮัลโหล
เฮ้ยได้ยินไหมเนี่ย
อยู่ปะเนี่ย อยู่ปะเนี่ยฮัลโหลผมไปอาบน้ำก่อนนะ
ไม่อยู่ไม่อยู่ผมไม่อยู่ ผมไม่อยู่ผมไม่อยู่
แล้ว
ไอ้มันเออ ยินแล้ว มันเออมันไม่ได้ยินแล้วเราเบิกมันไม่ได้ยินแล้วหรอ รีบตายก่อนเลยดูได้ยินหนูดูได้ยิน
ไอเอ๋อ
ฮะ ผมมันอย่างนี้เลยมันไม่ได้ยินแล้ว
ไอเอ๋อ
ตายก่อนเออ ดูมัน
ไอเอ๋อบ่นอะไรคนเดียวไอเอ๋อ
ฮะอะไรว่าไง <laughs> โอเคแล้วไปแล้วไปแล้วไป
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไอเอ๋อ
ฮะ
เราปิดไมค์อยู่เขาไม่ได้ยินเราหรอก
บอกมันเออมันไม่ได้ยินแล้วหรอกเสียง
เอ้ยเปิดไมค์อยู่วะไปอาบน้ำแล้วเจอกันเพื่อน
อะไรครับเนี่ย ผมบอกแล้วมันเออ บอกแล้วว่ามันเอ๋ยคน แบงอ่ะ สุดใจบึกซิกา
Con mẹ nếu có cốp rồi luôn không?
Bóp á hả?
Có cấp 2 cấp B chấm cho tôi nha.
นี่มันเอ๋ยนะทุกคนเนาะ สับ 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 กินครับ
กิน กินดูดิอร่อยไหม
อร่อย ซื้อที่ไหนอ่ะ ซื้อที่ไหน
ซื้อที่ตลาด
เหรอ ไม่ใช่หรอ กูมีแบงค์ ตัวเจ็บปากซิก้า เออเนี่ย พี่ขายเล่นไม่ชวนเลย ไม่อยากชวนอ่ะ ความเป็นกากไม่ใช่เหรอ ความเป็นกากไม่ใช่ ไม่ได้พูดเลยนะเปล่านะไม่ร้อย อุ้ยอย่าน้ำ ความโลภครอบงำเออเอา โอ้ยเป่าเต็ม เฮ้ยยิงอะไรกันวะ ยิงไม่ชวนเด้อ ให้ยิงอะไรกันวะเฮ้ย เฮ้ยยิงอะไรกัน เฮ้ย หยุดยิงดิวะ
Phải lộn bán ngang chợ.
ตรงนี้ก็น่ายิงหายเลย ยิงกันหนอน่ายิงกันหนอเฮ้ย
Ông lấy xe lệnh R không? Số 1.
Chắc lấy á. Ông không bán à?
ซ้ายเปิดว่ะ
Đi xe lệnh để em táp.
Mẹ người cà phê có vậy tê.
Mình giữ đi thôi, giữ đi thôi, đừng đi nữa.
เดี๋ยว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 ดึงดึงดึง
Có tù nhảy á.
เออมันอยู่ตรง ไหนอ่ะมันอยู่ตรงไหน
Rồi bán con số bay trở lại.
อ่ะ โอ้มันอยู่โน่นเลยนี่หว่าบอกงี้บอกงี้แปลให้ฟัง
Đẩy nhau qua bển.
ไม่ได้รู้ฮาผม
Phải đẹp chứ em không? Nè.
Về khu nhà này là đẹp.
โอ้โหวงสุดว่ะ
Về khu nhà luôn.
Lên lên nha, lên nha.
เดี๋ยวแม่งสุดว่ะทางที่มึงไม่ได้เยอะแยะเลย
Mà khu nhà này dễ bị bắn, có cái nhà ngồi ra.
ว่ะ
Tính sau lưng nữa.
Réo thẻ luôn. Ôi, nó đồ. Ôi, không đẩy đâu, không đẩy đâu. Chúng nó nhiều quá.
ใช้ดีแพ้อะไรวะนะ
Vô đây kem nói cho chị bo nè. Về kem thì một.
2,400 3,200แล้วก็3,200แล้วก็800เอายังไม่800อีก800โอเค
Gần gần rồi đó, mời tới gần lắm.
สวย
Form đi, form đi.
Ôi dù. Bên KV vẫn quay ạ.
ยุงกัดยุงกัดแขน เมื่อกี้อะไรวะ เก็บแสงปะ บอกเก็บแสงโอเคจะได้มาใส่กับพีเคได้ ผมมุม ทำไมต้นไม้เป็นอย่างนั้นละ
Lên nóc nhà hết đi, lên nóc nhà hết đi, lên nóc nhà dễ kê hơn. Khu nhà này dễ bị công lắm.
Cái ve đang chạy vô mình à.
มันแตก ต่างกันยังไงวะ
Nó vô, nó vô đại.
อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
Ừ, đẹp.
Vô.
Kiểu này là rút cái nữa vẫn trong bo rồi. Sợ tôi là cái nó công mình đó.
Sợ là nghe tụi sâu nó bắn được. Mày hãy nghe còn gãi luôn rồi đấy.
Không sao, cái đội mình nó đang bắn nhau với La Cui.
ตัว อะไรวะเมื่อกี้
Quan trọng cái em đang trước mặt mình thôi, chơi đừng cho nó cho bom.
เออยุงกัดศอกโอ้ยนึกว่าตัวอะไรวีนสไปเดอร์แมน
Đừng có nằm đó. Cái lồn mày đủ má ẩn thân chiến thuật ghê ta.
Mấy năm năm là tôi đủ mấy bó tay luôn á. Mấy chết toàn là vì nằm không à. Mất luôn.
ของภาพ
Mấy mới thấy thằng chạy đâu giờ mất tính luôn không?
ยิ้ม เฮ้ยไม่เตียวอ่ะไฮไลท์อีกแล้วได้ไฮไลท์เล่นอีกแล้ว
Bịch trái, bịch trái.
ไฮไลท์เราเยอะละไฮไลท์เราเยอะละ
Chấm nó đó, chấm nó đó.
Nhà hả?
Đúng rồi, đúng rồi. Đây nè, giờ mà kem nè, cái đi con mẹ nó đâu.
ให้มันมาดิครับ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
Má đi bò đường đỏ qua nhà mà khó.
อย่าเข้าต้องเข้านู่นเลย
Đi trước đi, đi trước đi, tôi kê bo cái. Kê sau lưng.
Đi này nè, chứ đi nữa.
Đi trước đi. Nè đi hướng này nè, đi qua hướng cái chòi nè. Đi hướng cái chòi đi, qua giữ bo trước cho tôi đi. Kê sau lưng cho.
Đi theo ông số 2 chắc đủ quá, qua nhà là bắn bở đâu quá.
Đi qua cái chòi á, đi qua cái chòi á, chòi tôi chấm á. Không ai đi là đủ má lát kẹt bo ở đây á.
Ê, giờ đang đi nè. Mấy ông số 2 ông đi giữa chân ông chạy lại ông đổ hai luôn. Tôi chỗ đây kem kem được này, trống này, nó chạy không được.
ยุงกัดตีน ทำไมซูมเยอะจังวะเนี่ย
Chia nhau ra kê, chia nhau ra kê, kê khu nhà mình đi.
Trước mặt, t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 rước mặt.
Thấy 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 thấy.
Về nhà tính sâu mấy lô mày. Mày sợ móc lén lắm. Em đang câu rồi, đang câu. Về nhà mày này.
Qua chơi luôn, qua chơi luôn, qua chơi luôn. Qua ăn ké, qua ăn ké.
Đúng không? Câu câu câu.
Tầm này còn có mười mấy thằng à, đủ mày nếu có người bắn đâu.
Móc xuống xíu, móc xuống xíu.
Ở đây hả, ở đây hả? Địch mày sẽ tốt vậy.
Cái lồn mày xây hay vậy?
Thằng đó còn lộn xây tốt với lộn luôn á.
Mấy tôi chúng nó một Windows rồi.
Rồi đủ má hắc rồi. Nó yếu rồi đẩy luôn, nó yếu rồi đẩy luôn. Lộn má sấy ra. Dưới kìa, dưới đường, dưới đường.
Dưới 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 đé rồi, dưới đé rồi.
Luôn. Ở đường, dưới đường đá. Dưới đường luôn.
Đé dưới đưa.
Đừng bo, đừng bo đi.
Đồ.
ฮ่าฮ่า ตื้อดื้อ